สิเขียนจากอ่า
นี่ครับ
ส่วนที่น้อยไปหาส่วนที่ใหญ่ครับก็คือเขียนจากปลายหางขึ้นมาหา หก บัดที่นี่พอเขียนมาฮอดเอ่อขึ้นใหญ่แล้วบัดนี้ ทางนี้น้อยลงนะครับคันเขียนต่อไปมันเขียนยากเด้มันสิหลุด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 เนาะครับ
จังจังสีพ่อขายจักบาท
ใช่ครับตัวใด
ไม่เท่ากัน
ผมขายพันหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ ไม่ตัวนี้ไม่ได้เอาไป อยากได้ก็เอาไปเอาไป มื่นกับที่เอาซาที่เอาไปนะครับ ไปไล่ให้ เดี๋ยวทางสำนักงานนะครับ
ถ้าถ้าเอาไม้ร่วมกันจังคนราคาแบบนี้มันจะออก
นี่นะครับหาขาย
ขายถึงอยู่นี่
ครับ
ว่ามีใคร
แล้วคนก็ปลูกมันเนี่ยปลูกอ้อยเนี่ยจังซี่นะครับ คันบ่มีรายได้ก็จังได๋ก็สิได้เข้าไปขายอยู่ญี่ปุ่นเพื่อคนนะ
เอาญี่ปุ่นนี่ดีนะหมายถึงถ้ามีแพ็กเกจแพ็กเกจอ่ะมันต้องเป็นพรีเมียมหน่อยอันนี้มัน มันยังไม่มีกล่องใส่เหมือนของญี่ปุ่น
เออว่าจะมีงาน
ฝึก
ว่าจะมีงาน
อบรม
มันสิ
เพราะว่ามันมีกลุ่มอยู่แล้ว
กระตือรือร้นสร้างเป็นการกระตุ้นให้กับ
ทำไปเลยครับ ทำปกติเลย
บ้านมึงเก่าบ้านมึงเก่าแต่ละบ้านพ่อแต่ละพี่สาว
ลูกศิษย์เล่าทั้งสองพอเรียนมาเมืองเก่า
เอ๊ะเที่ยวเรียนเอาสิ
แต่ตอนน้อยเพิ่นไปเรียนมาเมืองเก่า
อืม
ก็เลยเป็น
อันนี้มันอะไรเนี่ย
อืม
แฝกมันกัน
แฝกเนี่ยไอ้หัวมันโค้งมัน
เนี่ยมันทำเอาแฝกมามัด
ผม ผมมันเล่ผม ว่าสิซ่อมไหมครับ
นี่ก็แปลกเลย
อันนี้เป็นอะไรนะ
นี่สิเป็นข้อเป็นหางเพิ่น
เออให้อ๋อให้อ๋อให้สลับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ขาเพิ่นก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะแล้วเพิ่นก็ไปตัด
เข้ามาปั๊บเป็นตัวอย่างตั้งไว้เลย
ต้องไปคนมาหาเบิ่ง
งั้นแต่ก็ซื้อตู้โชว์ต้องมีตู้โชว์
นี่ยังจะได้
รวมทีมกัน เอาว่าผู้นี้เฮ็ดนี่ซอยกัน
ผู้นี้เส้นหางผู้นี้เส้นหัวผู้นี้ติดขา
ครับ แนวอยากได้ครับ อยากได้มาโดนเรา
ในฟาร์มกล่อง
ครับ
จุพัน
ครับ
โลโก้เรานี่แหละ ผู้อ้อมรีสอร์ท เขากำลังทำอยู่เขาจะรับของฝากจากผลิตภัณฑ์ของชุมชนไปไว้
บ้านอาจารย์
อ่า
นี่มันเห็ดขาไว้จังว่าประกอบจริงๆนะครับ ก็เก็บเทียละหกตัว
ก่อนแล้ววันนี้จะเสร็จ
วันที่นี่เรื่องมือขึ้นผมก็รับมาหกตัวเนี่ยกองแค่นี่แหละ หกตัวเพื่อนจะเอาว่าที่สิบห้าเดือนเดือนหน้าเพราะว่างานของไรแทนขึ้นเป็น
น้ำมันสิลงมอไซค์อีแตกกับบ่ลงค่ะ
บ่ได้บ่ได้เนาะ
เคยเคย
ถ้าน้ำโตน
เคยขายเขามีคนซื้อเลยวะ
ก็อยู่ทางนั้นนะคะผู้อยู่บางนี้
ตัวตัวเท่าไหร่
ของกินน้ำก็ไม่ได้ไป
ตอนนี้ผมขายอยู่หาร้อยครับแต่บ่มีกองบ่มี
ผมรู้ว่าอยู่บ้านไม่ไหม
ถ้าตัวใหญ่เนี่ยราคาต่างตัวแบบนึง
รู้คุณ สิใครว่าหนูสิมา
นี่แหละเนี่ยปัญหาที่ว่าอยู่นี่แหละ ต้องต้องไฟทอดหมายถึงว่าต้องอบรมไหม
ตอนนี้คืออบรมกับกลุ่มอาชีพของกศนเลยครับ มือ มืออื่นนี่ก็สิมาครับ มารวม
ทางถนนเขาเนี่ยมันบอกที่นี่
ไอ้ มีโครงการเห็นบอกเขาเปิดอะไรค่ะ
โอเค
ตรงทางแอน
ปัดแน่นแล้วก็เหนียว สิ สิ อั่น มันก็สิเฮ็ดยากจักหน่อย แต่ว่าเราก็เฮ็ดด้วย ด้วยจิตที่เรามัก ด้วยใจที่เรามัก มันออกมามันก็สิได้ดี เพราะว่าแฝกนี่มันสิ มันสิมั่นกว่า กว่ากกบ้านเราค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้สอยได้เอาเปลือกนอกเปลือกในออก คือมันเอาได้เบิดค่ะ ก็สิบ่ขึ้นราง่าย เพราะว่าเรา เราตัดแล้วเรามาต้ม ต้มแล้วเรามาน็อกน้ำเย็น ไล่ความชื้นออก ก็สิบ่ขึ้นราง่ายค่ะ
หรือว่าหยังมัน
ฝีมืออาชีพเด้อสุรศักดิ์ที่น้อยๆแข่งกันนี่สิ
แต่กี้ต้องนั่งอย่างในเลยบ่ครับ
ยางไหนเอ้ยยางนั่น
ยางยางรถมอไซค์
มันก็เบี้ยวหนาเบี้ยวดังที่บัด
มันมันมันพันกันนะข้างบน
ไอ้
ของเขาเขามีอยู่แต่ว่ามัน
ไม่เอาเชือก
มาสามรอบก็บ่ได้หยังกันบ่มาน้ำบ่ให้ถูกไปใส่บัดนี้สินั่งอยู่ห้องนี่ล่ะ
ผมบ่ได้เอาอันนั่นมาเป็น
อะไร
อันที่ผมใส่อัน
อันนี้
ม้วนไว้
ว่าผัวเมียอยู่นำกันว่าซั่นเพิ่นว่า มันบ่แม่นผัวเมียอยู่นำกันเนาะคนละบ้านคนละหลัง
เอาจังใดครับ
เฮ็ดไปเลยครับ พี่เฮ็ดไปเลยครับ
ผู้ผู้เมียผมก็ว่าแสดงตัว
สารเร็วเนาะไปล่องกันเลย
ใส่กาวเลย
ครับ เดี๋ยวเพิ่งลองแต่คือแปลกแกมไหมนี่ก็คือยังไงนะครับก็คือที่แม่เห็ดดีนะครับ
ครับ
คือ
อ่า
เป็นเป็นแฝกใช่ไหมครับที่มัน
เขาเขาก็ใส่ใบหญ้าแฝกแต่ว่ามันเป็นใบหญ้าแฝกอ่อนเลยครับ
ครับเป็นตัวอ่อน
ครับเป็นใบอ่อน
เป็นยอดนะครับ
เป็นยอดยอดของหญ้าแฝก
ยอด ยาแฝกครับ
อ่าคือหญ้าแฝกนี่ตอนเขาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวใบมานะ
ครับพี่ขึ้นด้วยก็ได้ที่เดี๋ยวรอสักครู่เขานี่เลยคน
แต่ว่าเขากับของฝากระดับสมมติว่าเขาสิ
โคราชจังไดก็บ่เป็นตาเป็นมันเป็นเฮ็ดยาก
เขาสิมาไปชุมโอเปกโอเปกก็คือโอเปกก็เขาอาจของฝากที่ระลึกสินะ
เนาะ ใช่ไหม แต่คือเงินง่ายแท้คือเฮ็ดเป็น
ให้กับต่างประเทศ
มันมันมี
อ๋อแสดงว่าต้องเอาหุ่นไม้มาก่อนแล้วก็มาทำทำรอบๆ
การ มันเลยผมที่ว่ามัน
เออสวยไหมอันนี้ถ่ายสวยตอนเนี้ย
อันดับแรกนี่
แล้วก็อย่าง
ยังสิเฮ็ดอีหยัง
หนึ่งคือเรานำเสนออัตลักษณ์ของบ้านเรา
อืม
ให้กับเขาเจ้าได้เห็นให้คนคนทั่วไปได้เห็นได้รู้จัก
หลุดโฟกัส
โดยผ่าน เส้นไหมของแม่นี่แหละครับ
ครับผม
แล้วก็มาร้อยเรียงมาถักสานเป็น ลูก
อืม
ก็มักตัวใหญ่นี่พี่แต่ว่าเขากับของฝากระดับสมมติว่าเขาสิ
ครับสิรินธรนี่เอ่อของสิรินธร
จากแฝดของพ่อใหม่ของแม่มาทำมาเป็นลูกคือสิรินธร
เขาสิมาไปชุมโอเอเปกโอเปกก็บอกคือโอเปกก็เขาอาจเป็น
ครับ
ครับผม
ไดโนเสาร์สิรินธรมัน
ของฝากมาที่ระลึกสินะ
เขาเอิ้นอิหยังมันมีห้าสายพันธุ์เนาะ
ครับครับครับ
ลูกหมอได้ไหมล่ะ
แหวนสอด
สวยสวยสวย
เอ่อ story ของผม
แบบนี้ไหม
เอาพี่ฟ้า
นี่ดีเลยเห็นบ่
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เลื่อนอยู่แต่ว่ามันหนังต้องกระล้าน
ของอ้าย
ครับแมนให้ยัง
มันบ่ มันเป็นอันคือจั่งอั่น
ขยายขึ้นมานั่ง ท่าก่อนนั่งเฮ็ดเลย
ครับ
แล้วพี่ได้ของฝากพี่แต่ตัวนี้มันน้อย
มันเป็นอันคือจั่งอั่น
ขึ้นมานั่งท่าก่อนนั่งเฮ็ดเลย
ครับ
แล้วพี่ได้ของฝากพี่แต่ตัวนี้มันน้อยมันอันนี้มันใหญ่มันยัง สมดุล
โอ๊ยกางเกงก็แตก
มันบ่มันบ่มันบ่ ว้าวนะ คือมันโอเคอยู่ตัวนี้แต่มันใหญ่ตัวนี้ ลูกน้อยตัวนี้
นี่เป็นตระกูลในขอนแก่น
เอาตัวนี้มาพันปกตรงนี้
ได้ครับได้ได้
พี่ว่ามันสีงามกว่าดิ
เฮ็ดให้มันเป็นพื้นคือกันแม่นบ่
วันนี้ถ้าตัวนี้มันสิมีราคาขึ้นมาทันทีจากอันนี้ห้าร้อยมันจะเป็นสองพัน
อืม
ถ้าเจ้าเฮ็ดอันนี้มาตัดตรงนี้ลองมา
อืม
ได้ครับได้ครับ
ต่อปั๊บเนี่ยพี่ว่ามันสิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่เสียพี่
ครับผม
วันนี้แพ็กเกจเดี๋ยวสิหาวิธีการเพราะเจ้าเราเฮ็ดบ่ได้ดอกมันยังบ่
ยังบ่เข้ากันเนาะครับ
บ่เข้ากันตัวว่าก็
อ่า
ผ่านแม่นครับ
พี่บ่
มันจะมีรอยมีรอยอยู่
ตัวเนี่ย มันยังบ่ตัวต้องเอาตัวอื่นมาเฮ็ด
ผ่าน ครับผม
อาจจะเฮ็ดเป็นจังซี่ เฮ็ดวิธีการไหนมันค่อยสิเป็นจังซี่มันให้มันกลืนไป
ครับ
มันก็เลยเป็นแบบว่ามาต่อกันเลยบ่มันก็เลยบ่เป็นมันก็เลยบ่โมเดิร์น
ครับผมครับ
ซุมเขาเจ้าออก
ออกแบบนะเออ
อืม
packaging
เพิ่นจะมีนักศึกษาเพิ่นออกแบบ
อืม
มึงเรื่องหนังมากกว่านี่
ในคอมพิวเตอร์
นี่
แต่ว่ามีคนมักนำผมเดี๋ยวนี้ <chuckles>
มีตั่ว
อันอันนี้ถือว่าเป็นงานชิ้นแรกชิ้นครูครับอาจสิรูปร่างบ่เอ่อกะทัดรัด
อืม ยังบ่ยังบ่ละยังบ่ละเอียดหลาย
ครับผม ครับผมอันนี้คือเติบเข้ามาอีกจั่งชุดนี้ครับ
อันนี้งามเนี่ยแต่ฮักเนี่ยมักไหลมักแค้นนี่ล่ะเนี่ย
ครับก็คือ
อืมใช่ไหม
งานมันมันเราคิดต่อไปมันละเอียดขึ้นไหมครับ
ครับผม
ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยครับ
นี่อันนี้พี่เนี่ยอันนี้ละเอียด
ครับมีผู้ใดสั่งออร์เดอร์มาอีกแฮ่งคักแฮ่งงามกว่านี้ครับ
อืม
แฮ่งงามขึ้นอีก
มันเฮ็ดดุมันมันได้เฮ็ดดุมันบ่ล่ะ
ก็แม่นครับ
แต่พี่อยากเบิ่งแพ็กเกจก่อนนะแพ็กเกจใส่ตัวนี้เขาบ่ต้องเอาออกมา
ครับ
มันสิมีของเขาดอกวิธีการเฮ็ดแพ็กเกจอ่ะเขาสิมีนักออกแบบอ่ะ
อืม นั่นล่ะคือพวกผมบ่ทันได้มีโอกาสได้เข้าไปในถึงจุดนั้น
เขา เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้อื่นเขาเฮ็ดให้
นะครับ เรื่อง เรื่องแพ็กเกจเรื่องโลโกเรื่องเหล่าเหล่านี้ล่ะ
แล้วเจ้าก็เฮ็ดตัวนี้ไปเดี๋ยวแพ็กเกจเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแพ็กเกจจะเสียหาวิธีการช่วย ต้องใส่ ต้องใส่ต้องใส่แพ็กเกจที่ แพ็กเกจอย่างที่เฮ็ดถนนว่าอะไรเขาว่ามันติดอย่างก่อนมีปัญหาเรื่องที่กันหลาย
เดือนเดือนพฤษภา
เดี๋ยวเขาจะไปเอาเราไปจัดอยู่บ่อเกลือนี่แหละเอาตัวนี้ไปนำเสนอให้ปลัดมาพอดี
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาถุงนัดเอาถุงออกให้หน่อยถุงพลาสติก
อาจจะสวนก็จะเห็นแพ็กเกจ จับให้คนดูไป ดูเขาขึ้นเนี่ยสวยน่ารักอ่ะ ตุ๊กตา
เป่าหนึ่งพี่พี่มันไม่สวย
เขาพยายามหา
เอามาวางไว้ข้างๆนัดเอาเก้าอี้นั้นมาวางไว้ข้างๆ
ปกติบอกผมกับ
เอาออก
ได้ไปปะเนี่ยได้ของดีแล้ว
เอาของพวกนี้ไว้ข้าง
พี่อ่ะ
หน้าปกติ
พี่
เนี่ย
แต่ว่า
งาม
อัครเดชครับ